You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you
สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่บอลอีกครั้งกับพี่บอลเลสโซน ซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับกับ Garena Free Fire นั่นก็คือตู้ Lucky Royale นี่เลย กับชุดใหม่ แพ็คอะไรเนี่ย Phantom ก็เป็นชุดสีม่วงนะ ซึ่งตอนนี้เป็น หน้าของโมโคใช่ไหม ก็จะเป็นโทนสีม่วงประมาณนี้เลยนะ เสื้อกางเกงรองเท้า ผมเฮ้ยผมสวยนะ สีขาวออกม่วงนะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เหมือนมีอะไรแบบ เหมือนแบบฝังชิปอะไรไว้ที่หัวใช่ไหม แล้วก็เฮ้ยแว่นตาสวยมาก แล้วก็นี่เลยครับไฮไลท์ก็คือท่านี้เลย Booyah All in Control นะครับ นี่เลยก็จะเป็นแนวกดคอมพิวเตอร์ ใช่ไหมประมาณนี้เลยก็เหมือนท่าของโมโคนะ ครับก็ประมาณนี้เลยก็จะวันนี้พี่บอลจะมาทำการสุ่มนะครับ จะดูว่าพี่บอลจะหมดทั้งหมดกี่เพชรแล้วจะออกง่ายหรือยากขนาดไหน แต่กิจกรรมนี้น้องๆก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมเพราะว่า ตู้สุ่ม 8 ทีการันตีว่าออกทีที่ 8 ประมาณนั้น <laughs> ก็พี่บอลมีเพชรอยู่ทั้งหมด 3,971 เพชรนะ ก็ไม่ให้เสียเวลาสุ่มกันเลยละกันน้องๆทุกคนวันนี้พี่ก็มีเว็บมาแนะนำนะแค่ง่ายๆเลยสมัครสมาชิกตรงนี้เลย พอน้องๆสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องๆก็จะเห็นหน้าหลักนี่เลยมีทั้ง ID ปักธงมีทั้งสุ่มหมวก F สุ่มอะไรต่างๆแล้วก็เข้ามาเติมเงินที่นี่เลยพี่บอลได้ทำการเติมเงินไปแล้ว100 บาทนี่เลย เติมไปแล้วก็จะได้10 แต้มหรือ10 เครดิตนั่นเองแล้วก็เรามาสุ่มของกันเลยที่หน้านี้ พอน้องๆเข้ามาในสู่หน้านี้นะเกมสุ่มไม่มีเกลือนะน้องๆก็จะเห็นนี่เลยมีเกมให้เลือกเยอะแยะเลยมีทั้งสุ่มท่าปักธงสุ่ม ID ตึงสุ่มหมัดสุ่มปืน EVO สุ่มชุดไฮไลท์นะซึ่งเข้าไปดูแต่ละวงล้อเลยดีกว่า แต่ละวงล้อเนี่ยไม่มีเกลือเลยนะ มีท่าปักธงด้วย มีสุ่มหมัดมีสุ่ม FM8 ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มหน้านี้ดูแล้วกันว่าจะได้หรือไม่ได้ ก็ใช้ทั้งหมด99เครดิตนะเราลองกดกันเลยแล้วกัน ไป กดสุ่มวงล้อ99เครดิต พี่บอลกดแล้วดูว่าจะได้หรือไม่ได้ เฮ้ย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  เฮ้ยหมวก F หมวก F พี่บอลได้หมวก F มาน้องๆพี่บอลได้หมวก F มาครั้งเดียวเองนะแค่ครั้งเดียวเองเขาก็จะส่งรหัสมาให้นี่เลยเดี๋ยวจะลองกดเข้าไปดูว่าพี่บอลได้จริงไม่จริง ได้หมวก F มาแล้วเอาหัวใจไปหนึ่งที ใครสนใจจะสุ่มเว็บนี้นะครับก็เข้าไปเลยที่ IDFF Shop นะเดี๋ยวพี่บอลจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้เลย ก็เดี๋ยว เอาอะไรออกดี กล่องศพก็มีแล้ว เอา นี่แหละพี่บอลไม่ชอบตอนสุ่มนี่แหละเพราะว่าแม่งต้องตัดสินใจเลือกเอาอะไรออกเนี่ย ก็เอาเป็น โมโค กับ กินปืนนี้เลยแล้วกันที่เหลือมันก็มีหมดแล้วแหละแต่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะไป ดูกันว่ามันจะออกยากไหม9เพชรจะได้เลยไหมครั้งที่1ไป 8 ทีแน่นอน8 ทีแน่นอน8 ทีแน่นอน เฮ้ย ใช่เปล่าท่าเปล่าของกระเป๋า เป็นกระเป๋านะ ปะอีก299เพชร ปะกล่องศพ มาโอเคนั่นแหละตามนั้น อ้าวได้ท่าแล้ว พี่บอลได้ท่าแล้ว แต่ชุดของไม่เอาได้ไหมอะ <laughs> จริงๆแล้วอะ ชุดมันไม่ได้อยากได้เลยนะชุด เอาจริงๆว่าชุดที่พี่บอลสุ่มมาไม่เคยใส่พี่บอลใส่อยู่ชุดเดียวก็คือชุดประมาณนี้เลยก็คือเกมปิดโน้ตอาจจะเปลี่ยนเสื้อหน่อยเปลี่ยนหัวหน่อยแค่นั้นเอง ก็ ถือว่าเอาเป็นไฮไลท์แล้วกันนะ <laughs> เพราะพี่บอลหมดแค่นี้เพราะชุดพี่บอลไม่ได้อยากได้นะครับก็คือคลิปพี่ไม่ได้แบบโชว์สุ่มหมดนะแต่เอาแบบความจำเป็นดีกว่าแต่ถ้ามันเป็นท่ามาใหม่ใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปดูกดดูท่ากันเลยดีกว่า เอามาแทน ท่าไหนดี ท่านี้เลย เอามาแทนท่าอะไรดีอ่ะ ท่า แทนท่าหัวเราะแล้วกันเนาะเป็นท่าใหม่ นี่เลยก็จะประมาณนี้เลย นี่เลยครับบูย่านะ ก็สวยอยู่ นะครับสวยอยู่ แล้วก็นี่เลยครับกิจกรรมมาใหม่นะของฟรีนะก็ให้น้องๆไปเล่นกันได้เวลาลงแรงน้องๆก็จะได้ไอตัวเนี้ยมาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เหมือนพีระมิดเนี่ยแล้วก็เอามาเล่นพวกนี้กันก็จะได้ นำชิ้นส่วนเนี่ยเพื่อไปแลกของอยู่นั่นไหนวะ ดีล็อกอิน แลกของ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  อันนี้อ๋อนี่ไงเอาไปแลกของพอได้มานะครับน้องๆก็จะเอาไปแลกของต่างๆพวกนี้ได้เลยก็มี Airboard มีอะไรพวกนี้นะครับก็สายฟรีสำหรับสายฟรีนะก็ ไปเล่นหาเล่นกิจกรรมนี้ดูก็ไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องอะไรได้เล่นฟรีนะ GM เขาเอามาแจก โอเคแล้วก็นี่เป็นส่วนของกระเป๋านะครับ เดี๋ยวลองสะพายดูเฮ้ยกระเป๋าเล็กอยู่นะ เฮ้ยกระเป๋าเล็กนะ เล็กเลยอะเลเวล1อะ เฮ้ยกระเป๋าเล็กอะ เพราะกระเป๋าที่ผ่านๆมาพี่บอลไม่ชอบนะเพราะมันใหญ่ เฮ้ยเนี่ยเล็กนะ เล็กมากเฮ้ยชอบชอบชอบสวมใส่เลยละกัน นี่สวมใส่เลย นี่เลยก็จะเป็นกระเป๋าแบบแนวอิเล็กทรอนิกส์หน่อยประมาณนี้เลยนะครับ โอเค พี่บอลก็หมดเพชรไปทั้งหมด ลบด้วย 2,418 เพชร 1,553 เพชรนะ 1,553 เพชรนะฮะ แต่ถ้าเกิดพี่บอลเหมาหมดตู้ พี่บอลก็ต้องบวกอีก 699 เพชรนะครับ ก็จะหมดทั้งหมด 2,252 เพชร เอ้ย กิจกรรมนี้แพงนะ ถือว่าแพงน่าดูเลยอ่ะ แต่พี่บอลไม่เอานะครับ ไม่เอาชุดนี้เพราะไม่ได้ใส่ ยังไงก็ไม่ใส่อยู่แล้วนะ ก็จะใส่พี่บอลจะแต่งตัวประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับช่องพี่บอลเลสโซนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอลเลสโซนด้วย แล้วก็เพจ S1 ซึ่งตอนนี้เมื่อวันนี้ก็เพิ่งมีกิจกรรมจัดสไนก็ใครอยากดูก็ไปติดตามได้ในเพจเลย พี่บอลทางพี่แพรได้ stream ทิ้งไว้ ไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ